Hello my friends, welcome to Madam Lin Organic Farm at Sisaket Channel. วันนี้เราจะมารีวิวกาแฟ Birdy Espresso ซองสีเขียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า Espresso ตัวนี้นะคะ เบอร์ดี้ตัวนี้นะคะ รสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็มาดามหลินรีวิวยังไงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือรอยที่เขา กำหนดให้ฉีกนะคะ เป็นลูกศรเนาะ ลองดูนะ ฉีกง่ายไหม ปรากฏว่าฉีกยากนะคะ เบอร์ดี้ อ๋อ ไม่รู้หลักเอง ฉีกง่าย ฉีกง่ายนะ นี่ ออกง่ายมากเลยค่ะ ก็เท Espresso ซองเขียวนะคะ Espresso ซองเขียวนะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำร้อนกันนะคะ ควันฉุยเลย ควันฉุยเลย แล้วเราก็จะชงด้วยช้อนกินข้าวนี่เลยค่ะ <laughs> ช้อนชงกาแฟไม่มีค่ะ ก็ต้องดัดแปลงเอาช้อนกินข้าวช้อนยาวนี่นะคะ หอม Espresso หอมมากค่ะ สิ่งที่สังเกตได้ของกาแฟเบอร์ดี้ Espresso ซองสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวส่วนประกอบนะคะ ที่ว่ามีน้ำตาลมีกาแฟอะไรเท่าไหร่เนี่ยเขาไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะ เป็นความลับนะคะ โทษทีบอกแต่ว่าน้ำตาลทรายนี่ 42% น้อยนะคะ น้อยกว่าซองสีแดง ครีมเทียม 40 แล้วก็กาแฟผง 17% นะคะ ตัวนี้มีการตลาดอยู่ลงซองเช่นกัน คือแนะนำรสชาติอื่น ซองสีแดง ซองเบอร์ดี้สีเหลืองนี่นะคะ ก็จะเป็น creamy latte นะคะ สีเหลืองนี่มาดามยังไม่เคยทานเลย เดี๋ยวไว้วันอนาคตจะซื้อมารีวิวให้ดู แต่เบอร์ดี้สีแดงนี่มาดามชอบเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ในตระกูลสีแดงนะคะ หลายแบรนด์เนี่ยชิมมาแล้วนี่ปรากฏเบอร์ดี้นี่สุดยอดนะคะ ทีนี้สีเขียวเราจะไล่รีวิวไปเนาะ อันนี้วันนี้เรากิน BirdyEspresso ซองสีเขียวนะคะ อย่าลืมนะเบอร์ดี้ใครจำได้บ้าง ผู้จำหน่ายนะคะ คือบริษัท อะไรเอ่ยที่มีผงชูรส จำหน่ายด้วย อาจิโนโมโตะนะคะอาจิโนโมโตะนะคะเป็นเจ้าของกาแฟนะคะเบอร์ดี้ ตัวนี้เนี่ย ได้รับรองนี่มาตรฐานฮาลาลนะคะอิสลามทานได้นะมุสลิมเนี่ยแล้วก็มีบาร์โค้ดเพื่อจะบันทึกว่าล็อตการผลิตเนี่ยนะคะ ผลิตด้วย lot number อะไรเขาสามารถที่จะสืบย้อนได้ถ้ากรณีเราเจอปัญหาในเรื่องของสินค้าเนาะแล้วที่สำคัญไฮไลท์เลยนะคะนี่ คู่มือการใช้งานเขาบอกว่าไอตัวซองเนี่ย เขาเพิ่มความกว้างเนาะความกว้างของตำแหน่งที่เราจะฉีกนะคะฉีกซองนี่ตัวนี้นะคะสามารถฉีกได้ตลอดแนวนี่รอยลูกศรเขานี่นะคะก็คือบริเวณซองตัวนี้นะ เนี่ย เห็นไหมตรงตั้งแต่ลูกศรมานะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่ลูกศรมาเนี่ย ตลอดแนวเลยนะตรงจนถึงตรงตัว BI นะคะ นี่ถ้าเราจะฉีกนะคะตัวนี้นะ มาจนถึงตัว I เลยนะตรงเนี้ยเราฉีกได้ตลอดแนวนะเมื่อกี้เวลาหลินฉีกให้ดูเนี่ยฉีกไม่เป็นนะแต่คือสรุปฉีกได้ง่ายนะ แล้วเราก็มากลม เรื่องของเรื่องเราชอบ Espresso ด้วยแหละเพราะว่ามันหวานน้อย มันไม่ใช่ไม่หวานนะมันก็ใส่แหละน้ำตาล Espresso นะคะ ถ้าท่านไหนไม่ชอบน้ำตาลเลยต้องเป็นกินเป็นกาแฟดำเนาะ ซึ่งเบอร์ดี้ไม่ได้มีทำจำหน่ายรู้สึกกาแฟบ้านเราอ่ะมันจะมีแต่ เน็ตกาแฟนะคะที่ทำเป็น instant กาแฟผง เกล็ดนะคะสีดำไม่ใส่อะไรเลยเป็นผงกาแฟล้วนๆ แต่มาดามหลินไม่ค่อยชอบกาแฟดำของเน็ตกาแฟมันจะออกเปรี้ยวๆค่ะ แล้วเราจะชิมแล้วนะชิมแล้วนะ โอ้ต้องเป่าให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวปากพอง <laughs> ขมได้ใจ คือสัมผัสได้ว่าครีมนี่บางเบามาก แทบไม่มีความรู้สึกว่ามันมันเลยนะ แล้วความหวานมีแตะปลายลิ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เข้มเบอร์ดี้นะ เข้มมากเลยนะถ้าแบบซองสีเขียวรสชาติที่เขาเรียกว่า Espresso นะฮะ ลองไปหาซื้อดูได้นะ ราคาในท้องตลาด ตอนนี้มาดามหลินอยู่อีสานนะ ร้านค้าเขาจะขายอยู่ที่ 95 บาทนี่แปะสติกเกอร์เลยนะคะ มาตรฐาน คือพูดง่ายๆเดี๋ยวนี้นะคะ กรมคุ้มครองผู้บริโภคเนาะ จะบังคับร้านค้าว่าคุณขายสินค้าคุณควรจะมีป้ายราคาบอกนะ ลูกค้าจะได้เรียกว่าตัดสินใจก่อนจะเลือกซื้อได้เนาะว่าเขาจะซื้อยี่ห้อไหน จะซื้อหรือไม่ซื้อพูดง่ายๆนะแล้วถ้าเขามีเงินมาไม่พอเขาก็อาจจะไม่ซื้อนะคะ แล้วก็เบอร์ดี้เนี่ย ถ้าซื้อในห้างพวกโมเดิร์นเทรดเทสโก้บิ๊กซีคาฟูนะคะ มันจะราคาถูกกว่าเราซื้อปลีกที่ร้านค้าใกล้บ้าน มันแน่นอนอยู่แล้วโดยกลไกเรื่องของค่าขนส่งถูกไหม เจ้าของร้านมันต้องขี่รถนะฮะ มีน้ำมันถูกไหมค่าเสื่อมรถ ขับรถไปซื้อสินค้าที่ห้างแล้วเอามาขายเราเนาะ ซึ่งอันนี้มาดามไม่รู้ว่าเขาซื้อที่ไหน กับอีกกรณีหนึ่งรถขนส่งของอายิโนโมโตะหรือบริษัทที่เขาไปรับมาแบบราคาส่งอะราคาส่ง เขาก็มาติดต่อร้านค้าปลีกตามหมู่บ้านอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ลงให้ก็มีกำไรส่วนต่างนิดนึงนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นระบบการตลาดค้าปลีกที่เห็นกันทั่วไปถ้าเรารู้จักสังเกตนะ มาดามหลินก็จะจบการรีวิวกาแฟเบอร์ดี้รส Espresso นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สมกับคำที่ว่าหอม เข้มข้น เต็มรสกาแฟนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในการทำช่อง YouTube แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบาย See you again.